Global Business
ไปแล้วบอจะไปแล้วเหรอ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อง
ฮะ
จุดๆๆนะครับ โอเค ตัวเทนสวัสดีครับ
จ้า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 
ไปแล้ววะ
ไปแล้ว
หน้าตาจันหอมยายจำลอง มาพายายจำลองมาด้วยจ้า ก็ใกล้แล้วนะ แปดโมงครึ่งเราเดินทางครับ
แปดโมงเดินทางบ่
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างผมว่า <laughs> น้านายขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณลุง
ครับ
โอ้
สวัสดีเจ้าคุณลุง
ครับฉันรักเขาเคาะ
คุณลุงมาแล้วนะคะคุณลุงกำลัง มาใจเย็นๆนะคะ
Welcome I love เขาเคาะ กินข้าวแล้วบ่
กำลังมา
รับประทานแล้ว
ต้องไหนต้อง
ลุงอยากกินอะไรก็เลือกเลย
ได้เวลาแล้วนะ
แค่นี้อยู่เหรอแค่นี้อยู่เหรอ
เดี๋ยวเด้อบอกต้นอ้อเนี่ยแป๊บหนึ่ง
โอ้ยหมดอาบน้ำครับ
อาบน้ำแล้ว
โหอาบน้ำอาบน้ำแล้ว
หนาวนะกินตรวจเลยเหรอ
นั่ง กินอย่าง
อาบน้ำกินตรวจเลย
ลุงทาทาที่พี่สกินอยู่บนหน้าเจ้านะ
อ่ะค่อยค่อยไม่ได้ใช้ครีมเนี่ยมาเป็นอาทิตย์แล้ว
รูปรูป บอ
อืม ตั้งแต่ไอ้นี่เมื่อก่อนเขาใช้ทุกวันทุกวันตอนค่อยทดทดลองใช้
มันมันบ่สม่ำเสมอแม่นบ่
อืมมาสองสามมาอาทิตย์หลังนะเขาไม่ได้ค่อยได้ใส่
โหหมวกหวานแววจังเลย
ลุง
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
ทำไมเล่เล่มกลับหัวเงี้ย
้
อ๋อพี่กลับตั้งแต่แรกนะ
หมวก สุดยอด
หนาวนะ
พี่กลับหน้านี้มาก่อนนะดีพี่กลับอย่างเงี้ยนี่
สาวคนไหน
ปกติปกติต้องถ่ายอย่างนี้เนี่ย
หัวใจ
ไม่ใช่ปกติถ่ายอย่างนี้
ว่างอยู่บ่
กล้องอยู่อย่างนี้
กินแล้วเหรอยายลอง
ฮะ
นี่ไงมั้งเนี่ย
กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้ว
ไม่รู้ลองดู ผมว่ากล้องกลับหัวแน่นอน
เออกล้องกลับหัว
พี่กลับอัตโนมัติไว้ป่ะล่ะเนี่ย
ลงก่อน
ดูที่กลับอัตโนมัติไว้ป่ะ
เอาลองทำไหม
ใช่ตอนที่พี่ตั้งอย่างนี้แหละเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บมึง
เออ
ใช่ตอนที่ตั้งกล้องน่ะ
นะ แป๊บหนึ่ง
จะมาลงข้าวดู
ถ่ายลุงก่อน
ลงทานข้าวมา น้องโอมา
ในกาแฟเขากินยังไง
นี่ไงชงอยู่
กาแฟชงเอากาแฟดำพุ่น
โอ้ย ไข่มาแล้วเอาลงให้ได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กาแฟดำเด้อ
ที่ ที่ไทยบ้านนอกบอกว่า
หืม
ชงตามอายุนี่แกชงของแกเองใช่ไหม
ประมาณสามช้อนลงตามอายุอ่ะ
ใส่มาแล้วนะคะ
ครับ
ไข่ความได้ลุงเอ้ย
หมีเอาไข่ฟ้าหน่อย
หนาว
ทานข้าวกับลุงยามเช้า
แล้วเมื่อ
แม่นตะไรปกติ
เมื่อคืนคุยอะไรกันน่ะ ออกแล้วออกแล้วอะไรน่ะเมื่อคืนเนี่ยสองคนน่ะ
อะไรออกแล้ว อะไรออกแล้วรู้ไหม
ผมมาแอบฟังอยู่ ออกยังออกยังออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วอะไรออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้วหวยออกแล้ว
เออหวยออกแล้ว
หวยออกแล้วหวยออกแล้วยาย
แต่ที่นายได้เบิ่งคืนนาทีบ่ได้อาบน้ำว่ะ
อาบเตะเออเนี่ย
อาบเมื่อเช้านี่แหละ อย่ามาขี้ถั่ว
นะ เอาคือไม่อาบคือไม่อาบเมื่อคืนคือไม่อาบ
นั่น นั่นแม่นอีหลี
ใครจะไปอาบไหว
เขาเรียก
อุ้ยยายยังอาบไวเลยเมื่อคืนนี่
กาแฟหนึ่งครีมสองน้ำตาลสาม
โอ้หวานโพดลุง
ของลุงอะนะ
ครีมสามน้ำตาลสองสองครึ่งคอยดูนะรสชาติเป็นไง
ลุงเพิ่งตื่น
อย่างนี้ไหม
มือเลยมือเลย
อืมลุงเพิ่งตื่นค่ะ
มาผมบ้างผมชงบ้าง
ลุงพลเพิ่งตื่นแล้วก็นาที กินข้าวแล้ว
น้ำ
สวัสดี
อะ
อุ่นมาก
ค่ะ คุณลุงกำลังกิน คุณลุงกำลังมาไปขอตัวเร็วนะคะ
แล้วน้ำนี่เหรอทีแรกไม่กล้าอาบ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ไม่กล้า
ครับ
ค่ะสวัสดีเจ้านะคะ
ไม่กล้าชิม
เดี๋ยวไปก่อนเขาก็คอย
ไปแล้วล่ะค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเดินไปก่อนเด้อคอยเดินช้าเด้อ
มาเล่าให้ฟังวันหลังนะครับพี่ ผมจะเล่าให้ฟังวันหลังเดี๋ยว วันนี้ค่อยคุยกันนะครับ
ตอนนี้ก็เดินลงไปดูต้นอ้อก่อน เพราะว่าต้นอ้ออยู่ข้างล่างเนาะโอ้โห สวัสดีค่ะคุณป้า
ค่อยลืมขากล้องเขาบอก
เนี่ย คุณป้าหมวกค่อยบ่แม่นหมวกเจ้าอันนะเอามา
ฮะ ใช่
นะ
สร้างว่าแท้
สีนั่นนะ
เขามีจังเขาจะเอาสีใด
ป้าคอยอยากได้สีม่วงบ่ให้คอยสักเม็ด
มีอยู่อันเดียวนี่แหละมันใหญ่นี่
หูอยู่บ่ว่าคอยมักสีม่วง
จะฟ้าเบ้าที่หมูข่อยย่อยอยู่ข่อยไปว่าขากล้องข่อยลืมยาย
ขากล้องสีหยัง
สีขาว
มีคนเอาหะ มีคนเอาไว้อยู่
บอกไม่โต๊ะหามือเศร้าเนี่ย
เอ่อ จูต้าบ่
บอก
เอาเขาเก็บไปยังอะขากล้องสีขาว
ขาส่งสั้นๆนะนะยาย
เออ ไปหาเบิ่งดู หรือเขาเอาเก็บไปแล้ว
มันหนูน้อยหมวกแดงเลย
เอ้ย
บอลเล่นแล้วมันไหลลงเองเนาะ
อืมแม่นอย่ามาบอกให้เล่นเด้อ
ไม่รู้มันเลยกิ้งเลย
เดี๋ยวถามต้าก่อนนะ ว่า เออเออลุงพลยังกินกาแฟอยู่เหรอกินข้าวอยู่เหรอลุงยังกินข้าวอยู่ เพิ่งกินเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่ อ่าตาชูขากล้องสีขาวอยู่ไหน
อยู่กับโจ้
ป้าแตนถามหาอยู่เด้อ
ของผมใหญ่กว่านี้แม่ไม่ใช่ของผมของผมใหญ่
ของป้าแตนน่ะ
ของผมใหญ่
อะไร
ไอ้หยังไง
ของผมของของผมใหญ่ไม่ใช่
อะไรใหญ่
อะไรใหญ่
อันนั้นเล็ก อันนั้นเล็กของผมตรงตรงใหญ่
เด้อ อะใหญ่อะอะอะใหญ่อะใหญ่ใหญ่
อะไรใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ขา
อะไรใหญ่
อะ อะไรใหญ่
ขาตั้งกล้อง
ต้องขยายเด้อ
เออ ขาตั้งกล้องครับแม่
ถ้าไม่ขยายนะ FC ยังคลุมเครืออยู่เลย
ครับผม
อ่า
จะไว้ให้ป้าไง
อ่า
อืม
สัมภาษณ์ตรงนี้อีก
สัมภาษณ์ภายบ้านอ่ะ
สัมภาษณ์แข่งกันอีก
อื้อหือ
พี่โจ้ไอไอไออันนั้นน่ะ
แม่ยังอันนั้น
เดี๋ยว
บรรยากาศตอนเช้า
อันผมเอาไปเปลี่ยนให้ลุงพันธุ์เด้อแต่ว่าลุงพันธุ์เราเอาไปให้แม่แอนใช้อยู่
ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวนะคะเตรียมเตรียมรถแต่ละคันเนาะก็
ดูดูดูตาซานโทรหา ใส่ใส่หูตลอด โอ้
อืม
ผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่าสร้างเป็นผู้เฒ่าใจแตกก็แบบนี้นะ
อ๋อ
โอ้
ก็โทรคุยปรึกษาเรื่องงานอยู่
แม่นบ่บ่อยากเชื่อดอก
แม่นครับ เอาอีกแล้ว ก็คุยเรื่องงานอยู่ เห็นไหมเคร่งเครียด
นะ
สีหน้าเคร่งเครียดนี่คือกำลังสั่งงานอยู่
ทางงานใคร
สั่งงานผู้ที่ปฏิบัติงานนั่นล่ะ
บ่
ครับผม
โอ้คุณพี่ขอขึ้นติดรถไปด้วยได้ไหมวันนี้
คุณน่ะ อ้าว มื้อนี้ เอ้า เดี๋ยวผม dolly ผม dolly เอาอยู่ซื่อๆ บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวรอนให้ไง
อ่ะ MV MV
เออเดี๋ยวผมดอนให้ ลุงไม่ต้องดอน เดี๋ยวจะล้ม
เวียนหัวแล้ว
ว่าได้นำลายนำกล้องเจ้าของได้จ้องเจ้าของเวียนหัวอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ แม่น
อ่าอย่าไปกอดลูกสาวคอยนะ
ลูกจิมสิกอดหนูแม่แม่ลูกจะกอด
อ่
กอด
ลุงจิมจะ
าไม่ได้ไม่ได้
กอดลูกแล้วเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้
เนาะนี่เห็นไหมเดี๋ยวยี่สิบนะยี่สิบ
ยี่สิบอะไร
เฮ้ยยี่สิบถูกไปร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเออเดี๋ยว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 ผมเชียร์ให้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
เคลียร์อีหยังบาดเนี่ย
แม่
เอา
บ้านเพิ่นสิเคลียร์ได้
เออกล้องหนูดิ
อ่า อยู่นี่แหละ
เอา
อ่ากล้องเจ้าของบ่ลำไร
เฮ็ด
ลำไรกล้องผู้อื่น
บ่
แน่
ปัดน้ำฝนอ่ะ
โอ้โห
กล้องเจ้าของบ่ได้มีได้
นี่เด้
เออ เอา
เฮ้ยเขาเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะไปซูมเบิ่งดู
แม่แม่ แม่ผมขอมัดแวงจีได้บ่ให้ให้ลำไรกองลูก
FC เวียนหัวนะ
เอายัดเข้าไปในในหูนี่นี่ฮะ
FC เวียนหัว
หาน็อตมาขันนี่นี่ไอ้
เออเออ
เขาเฮ็ดหยังไปซูม
อืม
เออ
เอาเบิ่งนู่นน่ะนะโอ้ลูกเขาอยู่ เขาบอกออกกล้องได้ นี่บอสเราแต่งตัวสวยเซ็งวับ
เอา
เซ็งวับเลยเหรอคะเซ็งวับเซ็งวับ
เซ็งวับเซ็งวับเซ็งวับเลย
เดี๋ยวต้องไปเอาของที่ห้องแป๊บนึงนะ
โอ้โห อ่า
ทำไมเปิดกระโปรงอย่างนี้
กระโปรง
ผมก็เห็นหมดเลยสิ
เออไม่สุภาพเลย
ทำไมไม่ปิดนะครับ
อันนี้ไม่ได้กระโปรง
ไม่เปิดกระโปรงอย่างนี้โอ้โหเปิดกระโปรงซะกลางคนเยอะๆอย่างนี้ไม่ไม่โอเลย
ไม่สุภาพ
ลุงจิมทำไมต้องเปิดกระโปรงอ่ะ
โอ้
ฮะ
นะฮะ
มีอะไรอยู่ในกระโปรงอ่ะ
เนี่ย อะไรก็ไม่ปิดดูดิปล่อยเนี่ยเปิดให้คนชาวบ้านชาวช่องเห็นอยู่
พี่ มีอะไรอยู่ในกระโปรง
แค่เนี้ยไม่
เนี่ยเนี่ย
แล้วก็ไม่
เนี่ยตรง
พี่โก้
ปิดฝา
เนี้ย
พี่สู้แบบมัน
เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
มันทำอันยะอยู่
อย่าลืม
มันไม่สุภาพเราเป็น
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ เอาพี่หันหน้ามา
เราเป็นสาวเป็นแซ่
ทำทางงมเนี่ยงมเครื่องอ่ะ
อุ้ยงมกระโปรง
เอ้ยมันเป็นอีหยัง
เอาเขาหูจัก
บอย งมเครื่องก็ต้องเอาหนาไปหาเครื่องแล้วอ่ะ
เอานี่เดี๋ยวถือให้
ว่าวออกกล้องทำทาเขาสิไปเชื่อบ่
โอ้
พี่สู้งม
ได้ไม่ได้เนี่ยพี่เออ
พี่สู้งม
โอ้โห เปิดกระโปรงกลางสาธารณะ
เออ ทำทาซ่อมนะเออ
อ่าทำท่าซอง
มือแง่นั่นเอออย่าไปถอดออกเลย
ดูพัดลมบนไหน
อย่าไปถอดออก
เอาก็บอกให้ส้มเนาะ
ทำทีทำ
อืม
อ๋อทำทีทำที
ทีแตะแตะ
ได้ครับพี่ไม่
พี่สู้อย่าไปทำสิ
ไม่ถอดสลักเลย
เอา
สามสลิง
อย่าเด้
ใจว่าบันนี้ใจว่า
อ๋อ เอานี่
เออ